หน่วยที่ 3 ท่าเตะพื้นฐานของศิลปะการป้องกันตัวเทควันโด ท่าที่ 1 เตะด้านหน้า หรือ front kick การเตะด้านหน้าเราจะเตะได้ 3 ระดับ คือ หน้าท้อง ลิ้นปี่ และคาง การเตะด้านหน้าหรือ front kick เราจะใช้จมูกเท้า แตะสัมผัสกับเป้าหมายในกรณีที่เตะบริเวณลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้ ใช้หลังเท้า แตะสัมผัสกับเป้าหมายในกรณีเตะบริเวณหว่างขาของคู่ต่อสู้ การเตะด้านหน้าหรือ front kick จะต้องยกเข่าข้างที่จะเตะให้สูง ดีดขาท่อนล่างออกไปหาเป้าหมาย โดยใช้การเหวี่ยงของสะโพกช่วย ขาที่ยืนเป็นหลัก ย่อเข่าเล็กน้อยเพื่อการทรงตัว มือทั้งสองอยู่ในตำแหน่งของการสมดุลของร่างกาย ส่วนขาที่ยืนก็ต้องมีการหมุนปลายเท้า ในการเคลื่อนที่เตะก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน การฝึกความคล่องตัวในการเตะ front kick การฝึกเตะแบบ double kick